กรมราชทัณฑ์ภายใต้สังกัดกระทรวงยุติธรรม เป็นองค์กรที่มีภารกิจหลักในการควบคุมดูแลผู้ต้องขังในเรือนจำให้มีสุขภาวะที่เหมาะสมตามหลักสิทธิมนุษยชน รวมถึงพัฒนาพฤตินิสัยและเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆให้พวกเขาสามารถปรับตัวเป็นคนดีคืนสู่สังคมหลังพ้นโทษออกไป และเป็นที่ทราบกันดีว่าทุกวันนี้ประเทศไทยมีผู้ต้องขังในเรือนจำเป็นจำนวนมาก และมีแนวโน้มมากขึ้นทุกปี กรมราชทัณฑ์จึงต้องพัฒนาแนวทางและการจัดการต่างๆให้เหมาะสมและถูกต้องตามมาตรฐานสากล เช่น Mandela Rules และ Bangkok Rules เพื่อให้การควบคุมดูแลผู้ต้องขังเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นในปีพุทธศักราช 2563 นี้ นายอายุตม์ สินธพพันธุ์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์จึงได้มีแนวทางการแก้ไขปัญหาต่างๆภายในเรือนจำพร้อมกำหนดนโยบาย Quick Win ขึ้น เพื่อให้เป็นแนวทางสำหรับการพัฒนาการบริหารงานราชทัณฑ์ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ก็ต้องกราบเรียนว่านโยบาย4ด้านเนี่ย ก็เป็นนโยบายพื้นฐาน ของงานราชทัณฑ์โดยเฉพาะนะครับตั้งแต่การปฏิบัติต่อผู้ต้องขังตามหลักมาตรฐานสากลตั้งแต่การรับตัวเข้ามาในเรือนจำเนี่ยการตรวจค้นการตรวจสุขภาพอนามัยต่างๆเนี่ยนะครับมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงดีไหมมีโรคภัยไข้เจ็บไหมนะครับในขณะเดียวกันเราก็ดูแลสุขอนามัยของผู้ต้องขังไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัจจัย 4 อาหารการกินที่อยู่หลับนอนยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มต่างๆนะครับเรื่องการจำแนกลักษณะผู้ต้องขังที่เป็นระบบนะครับแล้วก็การติดต่อสื่อสารกับทนายความหรือญาติพี่น้องนะครับการให้โอกาสที่ผู้ต้องขังสามารถร้องเรียนร้องทุกข์ต่อผู้บัญชาการเรือนจำได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้การปฏิบัติเข้าสู่หลักสากลเรื่องของการ แก้ปัญหาความแออัดของผู้ต้องขังในเรือนจำซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของงานราชทัณฑ์มาโดยตลอดนะครับเราจะทำยังไงให้ผู้ต้องขังสามารถอยู่อย่างไม่แออัดนะครับสิ่งสำคัญแรกก็คือการที่จะดำเนินการพักการลงโทษหรือลดวันต้องโทษจำคุกอีกประการหนึ่งก็คือว่าในระหว่างที่อยู่ในเรือนจำนั้นที่หลับที่นอนอาจจะคับแคบไม่เป็นไปตามหลักมาตรฐานสากลตามที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านสมศักดิ์เทพสุทินได้กำหนดไว้นะครับเราก็กำหนดจุดสมดุลที่ว่า 1.2 ตารางเมตรต่อคนนะครับทำที่นอน2ชั้นขึ้นมาเพื่อให้มีพื้นที่นอนมากขึ้นนะครับแล้วก็ใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์นะครับมาช่วยในการติดตามตัวหรือใช้มาตรการอื่นแทนการลงโทษจำคุกนะครับซึ่งจะทำให้ผู้ต้องขังอยู่ในเรือนจำเนี่ยมีสัดส่วนสมดุลกันเรื่องของการ พัฒนาองค์กรให้มีความเป็นองค์กรความโปร่งใสมีธรรมาภิบาล ราชทัณฑ์เนี่ยสังคมภายนอกมองว่าเป็นสังคมปิดนะครับเป็นแดนสนธยาอะไรต่างๆเนี่ยก็อยากจะเน้นเรื่องหลักธรรมาภิบาลนะครับทำงานที่สามารถตรวจสอบได้มีความโปร่งใสในการทำงานในทุกมิตินะครับใช้เรื่องนวัตกรรมเข้ามาช่วยในการทำงานนะครับสามารถที่จะชี้แจงต่อสังคมและที่สาธารณะได้หรือการปกครองผู้ต้องขังให้มีความเป็นอยู่ในหลักสิทธิมนุษยชนอย่างนี้เป็นต้นนะครับที่จะทำให้ สังคมเกิดความเชื่อมั่นในระบบงานราชทัณฑ์นะครับก็จะทำให้องค์กรของงานราชทัณฑ์เนี่ยมีความโปร่งใสนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการคืนสู่สังคมทางราชทัณฑ์จะเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยให้สำหรับพี่น้องผู้ต้องขังที่จะพ้นโทษออกไปให้มีงานทำสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ปกติสุขนะครับแล้วก็ไม่หันไปกระทำความผิดซ้ำมาอีกครับ
กรมราชทัณฑ์มุ่งมั่นที่จะคืนคนดีสู่สังคม ดังวิสัยทัศน์ของกรมราชทัณฑ์องค์กรสมรรถนะสูง ด้านการควบคุมและพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังแบบมืออาชีพ บูรณาการ มาตรฐาน และนวัตกรรมสืบไป